Block and Burn สูตรใหม่ สูตร Super Block เน้นบล็อกไขมันจากอาหารเน้นๆ รับประทานก่อนอาหารครั้งละ หนึ่งเม็ดก็จะไปช่วยบล็อกไขมันจากอาหารมื้อโปรดของคุณแบบเน้นๆ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกแอนด์เบิร์น ดอท เน็ต Facebook ไลน์ และ InstaGram Block and Burn และที่ call center ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด เจ็ด สอง เก้า แปด เจ็ด จะบล็อกปากไปทำไมในเมื่อมี Block and Burn สูตร Super Block
กินแรงอ่ะเมื่อกี้เห็นปลาตัวเบอเริ่มเลย
ปลาจระเข้ครับ
เขาบอกห้ามพูดคือเจ๋งมากเลยอ่ะปกติเป็นคนกลัวน้ำเลยเอ
โอ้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 ชนครับชนกันเนี่ยเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของที่นี่ครับสวยมากครับ
อ เฮ้ยกลัว
ครับ
ไม่
แค่นี้เองอะ
ไปเลย
ไม่ใช่สิครับคุณต้องเอาขึ้นเรือมาครับ สวัสดีครับและวันนี้นะครับผมเที่ยวไปเรื่อยนะครับผมก็พาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดตรัง
เย
นะครับผ้มมาซึ่งเป็นบ้านผมเองนะครับผมและผมไม่ได้มาคนเดียวครับครั้งนี้ผมมากับน้องหงหยกด้วยนะครับผมเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเป็นพิธีกรคู่กันนะครับผมถามก่อนเคยมาตรังไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่เคยเลย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะแล้วคุณไม่เคยเลยเหรอ
อยู่แต่กรุงเทพใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพเป็นหลักนะครับดีครับผมงานครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าบ้านพาน้องหงหยกพาเที่ยวที่จังหวัดตรังนะครับผมก็ถือว่าเป็นเที่ยวไปเรื่อยจังหวัดตรังนะครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานที่แรกที่เราจะมาเที่ยวกันครับผมนู่นครับกล้องไปเลยครับฮึบ
ค่ะ ค่ะ อืม เขาหัวแตกค่ะอืม
ครับผมเขาหัวแตกนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งของจังหวัดตรังนะครับผมซึ่งจะเห็นได้จากวิวของภูเขาที่สวยงามครับซึ่งชื่อเขาหัวแตกไม่ใช่เพราะว่ามีใครมาลื่นล้มหัวแตกนะครับไม่ใช่ครับผมแต่ประเด็นก่อนหน้านั้นครับฝนมันตกหนักมากครับตอนนี้มันตกหนักขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นไรเราถ่ายไปก่อนนะฮะหน้าก็จะเห็นเขาครับที่มันเป็นร่องแยกนะครับผมเราถึงได้เรียกว่าเขาหัวแตกครับผมฮะแล้วก็จะเห็นบรรยากาศธรรมชาติสวยงามนะครับแล้วก็เนี่ยฝนตกเบาๆถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ โรแมนติกมาก
ถึงตัวเราจะเปียกแต่ก็เราก็ยังต้องทำงานของเราต่อไปนะครับผมตากล้องเริ่มเอาหมวกมาคุมกล้องแล้วครับเพราะมันตกหนักขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่เขาหัวแตกครับแล้วมันตกหนักมากผมคงต้องพักอีกสักแป๊บนึงเราถึงจะได้ไปพายเรือกันเบรกแป๊บเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปพายเรือกัน
<laughs> คือมันแฉะ
ถือว่าโชคเรายังดีครับผมน้องหงหยกครับเนื่องจากว่าเมฆมันไปแล้วครับแดดออกแล้วอ่ะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มพายเรือกันต่อเลยนะครับผมน่าเสียดายครับที่เราดันมาช่วงหน้ามรสุมพอดีฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกครับหน้ามรสุมแน่นอนครับเขาห้ามออกทะเล
ค่ะ
เราเลยอดไปอันสวยๆหลายอย่างที่
โหยเสียดาย
ที่มันอยู่ทะเลตรังแต่ไม่เป็นไรครับดีครับเพราะส่วนใหญ่คนอื่นไปถ่ายทะเลกันหมดเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะดูกันว่าเผื่อท่านได้มาตรังในช่วงหน้ามรสุมที่ไม่ได้ไปทะเลที่ตรังมีอะไรท่องเที่ยวบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมเริ่มจากพายเรือที่เขาหัวแตกกันเลยไป
ค่ะ ไปค่ะ
อ่าครับคุณโยกครับเราก็ ออกมาจนถึงด้านนอกกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกครับว่าไม่ได้น่ากลัวเนาะ
ไม่น่ากลัว
ค่อนข้างแบบว่าน้ำใส
ใช่
สวยครับ
ใช่
ถ้าจะมีตัวอะไรโผล่มางาบเราก็คงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะมันดูธรรมชาติเหลือเกินนะ
เขาบอกห้ามพูดนะ
ครับผมอ่าก็นี่นะก็จะเห็นได้จากวิวครับผมอ่ะก็จะเป็นภูเขาว่าตรงกลางนี่ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็การพายของเราเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะพายกันอ่าแปดร้อยเมตรนะฮะจะพายวนรอบภูเขาที่เป็นตรงกลางที่เป็นเขียวๆนี่แหละครับผมสวยงามครับก็รับชมธรรมชาติไปฮะส่วนการพายอันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ยากเพราะน้องหูหยกก็ไม่เคยพาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ ไม่เคยเลย
ครับเนี่ยเขาก็
ค่ะ
ยังพายได้นะฮะแล้วผมก็นั่งนิ่งๆฮะ
นางนี้จริงเหรอนี่หนูพายคนเดียวเหรอ <laughs> กินแรงอ่ะ
จริงๆแล้วพายพร้อมกันได้ครับผมก็หลักการก็ง่ายๆครับก็พายข้างเดียวกันจริงๆเทคนิคพายแต่ละขั้นไม่เหมือนกันนะแต่แค่อย่างของผมก็คือเนี่ย
ค่ะ ยังไง
พายข้างเดียวกันครับ
ค่ะ
อ่าครับ
อ๋อ
ออกแรงพอๆกันแล้วพายข้างเดียวกันปึ๊บไม่ต้องซีเรียสครับจริงๆมันไม่มีรูปแบบแผนอะไรตายตัวครับว่ามันจะต้องพายแบบไหนหรืออะไรยังไงคือบางคนครับผมหยกครับที่แบบว่าอยากจะมาพายเรือธรรมชาติล่องธรรมชาตินี้เราแบบว่าเครียดแบบโอ้ฉันพายไม่เป็นอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนู่นไม่ต้องกลัวครับเนาะเนี่ยน้องหงหยกก็ไม่เคยพาย
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ต้องกลัว ไม่เคย
ง่ายๆครับผมหรือไม่ก็ส่วนใหญ่ในสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ก็จะมี
พายมั่ว
staff อยู่แล้วเนาะ
ๆค่ะ
อย่างเช่นที่เขาหัวแตกเนี่ยก็จะมีพี่ staff ที่คอยดูแลความปลอดภัย
ค่ะ
ก็จะมาให้คำแนะนำได้ว่าแบบว่าเอออยากจะแบบ
เฮ้ย
พายยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ แต่วันนี้น้ำใสมากพี่ปื้มเลยเห็นรากไม้เลยอ่ะ
อู้นี่เห็นไหม จะเห็นตอด้านล่างเลยฮะสวยนี่นี่ลองดูวิวครับเห็นไหมฮะน้ำนี่ใสแดดส่องนะฮะสวยเลย
ใช่ อ๋อ เมื่อกี้เห็นปลาตัวเบอเริ่มเลย
จริงอะฮะ
ใช่ใช่
ปลาจระเข้ครับ
ปะพี่ปื้มเขาบอกห้ามพูด
<laughs> อันนี้ดูแล้วอาจจะกลัวกลัวจระเข้
เคยได้ยินคนเล่าว่ามันมาดันเรืออะไรอย่างงี้
เหรอครับ
ใช
โอ้เท่ว่ะ
่ น้ำจืดด้วยนะ เป็นแบบ ไม่อยากพูดเลยเขาบอกห้ามพูด
ผมอยากเจอมากเลยเนี่ย
ดูดิ คือเจ๋งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยครับดูได้ฮะเท่ฮะ
เออ คือมันธรรมชาติโอ้นี่มันรอบเลยนี่นะพี่ปื้ม
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะวน
อ๋อ
วนไปครับผมวนไปอ่าครับ
อ๋อ คือไม่ต้องไปถึงต่างประเทศอ่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วผมบอกเลยนะว่าธรรมชาติบ้านเรานี่
อืม
ระดับโลกนะฮะ
เออ
สวยมากเลยนะฮะดูจากวิวนะ
นั่นเรามี security ตามเรามาด้วยนะคะนะ
คอมโพสเท่ๆ
คือที่ญี่ปุ่นอ่ะคือหนูลงน้ำไม่ได้เขาไม่ให้ลงที่คือแบบคือใกล้ชิดมากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาแค่ให้ยืนดูอ่ะแล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้แค่ให้ยืนดูแต่นี่คือแบบให้พายด้วยแล้วแบบ
เหรอฮะ
มันเจ๋งมากอ่ะคือพายได้แล้วอ่ะ
ใช่
งงเลย
เห็นไหมฮะนี่เพิ่งเริ่มไปได้แป๊บเดียวนะตอนนี้น้องหงส์หยกนี่พายได้สบายแล้วฮะโดยที่ผมไม่ต้องพูดเลยผมนั่งสบายๆนะ
ค่ะ <laughs> กินแรง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนรอกล้องแป๊บโอเคไปไปต่อครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วจริงๆควรมาช่วงไหนบ้างนะพี่ปลื้มที่นี่หรือมาได้ตลอดทั้งปี
จริงๆมาได้ตลอดทั้งปีครับแต่เพียงแต่ก็จะจำกัดเรื่องว่าถ้ามาหน้ามรสุมเนี่ยอาจจะออกทะเลไม่ได้ครับอาจจะแบบว่าไปอันขึ้นชื่ออย่างถ้ำมรกตเนี่ยอาจก็ไปไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
โอ้มีโขดหิน ไททานิกนะครับผม
<laughs> จะจะลงไปโพสหน่อยไหมคะเป็นนายเงือก
เป็นนางเงือกนะครับ <laughs> อย่าเลยครับอ่าเราก็กำลังจะเลี้ยวครับผม
เฮ้ยคือน้ำหนูว่าแบบต้องต้องมีคนลงไปเล่นบ้างแหละคือมันใสมากอะ
ใช่มันใสแล้วมันน่าเล่นแล้วมันดูไม่น่ากลัว
เออ
เนาะ
ปกติเป็นคนกลัวน้ำแต่นี่คือแบบก็กลัวนะแต่ลดความกลัวไปได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กลัวอะไรครับ
เป็นคนกลัวน้ำที่มองไม่เห็นแต่นี่มันมองเห็นนะคะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 ชนครับชนกันเนี่ย
<laughs> เรือชน
เรือชนครับอ๋อคือกลัวน้ำที่มองไม่เห็น
ใช่คนกลัวน้ำที่มองไม่เห็น
นี่คือกลัวกลัวอะไรอะคือกลัวของที่อยู่ในน้ำอะคือคือกลัวสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำเหรอ
กลัว อ่าใช่กลัวสิ่งมีชีวิตที่ที่อยู่ในน้ำใช่
อ๋อก็ถือว่าสมควรที่จะกลัวครับ
<laughs> พี่ปื้มไม่กลัว
อ๋อไม่กลัวครับโอ้อันนี้
รากไม้พันหินอ่ะ
อันนี้อย่างล้ำเดี๋ยว
เออ
ขอผมขอขอผมเซลฟี่หน่อยเออเออ
ถ่ายรูปใช่ไหม อ่ะ ให้พี่เขาถ่ายให้ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของที่นี่ครับสวยมากครับจะเป็นเหมือนหินกับรากไม้เก่าแก่มากไม่รู้อยู่มากี่ร้อยปีนะฮะตามภาพเลยครับนู่นภาพไปเลยโคตรเท่สวยมากครับผม
ค่ะ
แต่เราก็ขับผ่านไปแล้วครับมัน
ขับนี่เราขับอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม <laughs> เราแล่นผ่านมาแล้วครับเราไม่อยากอยู่ตรงที่อะไรที่ดูเก่าๆแก่ๆนานเกินร้อยปีครับเพราะเราเชื่อว่ามันจะมีประวัติศาสตร์ยาวนาน
เฮ้ย
แล้วอาจจะมีอะไรสิงสถิตอยู่นะฮะ
อันนี้ใช่เหรอ
<laughs> เราก็เลยไม่อยากอยู่อะไรอย่างนั้นนานๆครับเรากลัวพูดตรงๆนะ
เฮ้ยมีคนตกปลาด้วยอ่ะ
อ๋อฮะโอเคฮะเราก็มาถึงตรงนี้ก็จะสังเกตนะครับจะมีพี่ๆบางท่านนะครับมาตกปลากันนู่น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะก็จะเห็นนะก็จะมีพี่ๆมานั่งตกปลากันนะก็มาตกปลาได้สำหรับท่านไหนที่ชอบตกปลานะฮะ
ค่ะ อันนี้จะเข้านี่ใช่ไหมคะ
ครับผมนี่
โอเค
เราจะ extreme ขึ้นหน่อยฮะพอดีว่าเราขับแบบชิลๆมานานแล้ว
จัดไป เราขับอีกแล้วนะคะ
เราจะเพิ่มความ extreme <laughs> ครับเราขับเรือกันแบบ
เราขับเรืออีกแล้ว เฮ้ยกลัว
นี่มันต้องมีความ extreme ครับ
พี่เปิ้ล
ครับมันจะสนุกมากครับถ้าเกิดมันมีอยู่ๆมันมีงูเลื้อยลอดลงมาข้างใต้นะครับ
ไม่ ไม่ เดี๋ยว เข้ามางี้เรากลัว
เฮ้ยเท่ครับเท่ เก๋ดีครับผมชอบ
กลัว โคตรรังแกเข้ามาอย่างเงี้ย เออมันก็ไม่มีอะไรเนาะเออมันก็ไม่มีอะไร
สวยดีครับชอบเท่ดี
เอออ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะครับคือความน่าเศร้าของสถานที่ท่องเที่ยวครับขยะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ไปญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
คุณโยกครับ
ค่ะยังไงพี่
เวลาเราเจอขยะตามสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของแค่คนดูแลนะฮะมันคือหน้าที่ของเราทุกคนครับ
อืม ถูก
ที่เราจะช่วยกันนะฮะง่ายๆเนี่ยแค่นี้เองฮะ
เครื่องไปเลย
ไม่ใช่สิครับคุณต้องเอาขึ้นเรือมาครับคุณเอาไปไว้ตรงนั้นสุดท้ายก็เป็นขยะอยู่ดีครับ
ไม่ เราก็ให้พี่เขาตามมาเก็บไงเขาได้ไม่ต้องลง
เกือบจะสวยแล้วเกือบจะสวยแล้วเราต้องเอามาไว้ตรงนี้
เอาละ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรา mark เอาไว้เดี๋ยวเราเดินมาเอาอันนี้ มีอีกอันตรงนู้น
มาเอาตรงนี้เออ
เราทำ quest ก่อนยกยกครับยก
เราทำ quest ใช่ไหมอ่ะอ่ะโอเคโอเคสั่งมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องทำ quest ก่อน เราต้องถอยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวสิเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ต้องกลับลำดิ
เอาไม่กลับเหรอ
นี่แหละครับผมถ้าเรามีไม้สองอันนะครับมันจะเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
การทะเลาะกันครับผม
อย่าทะเลาะกันหนูตอนนี้ชนชนไปแล้วเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค โอเคเรามาจูนกันก่อน
งั้นเรากลับได้ไหม
เราจะถอยเอาเราไม่กลับโอเคเพราะถ้ากลับมันจะติดตรงโน้น
โอเค มันโอเคแต่มันแต่มันกลับแล้วเนี่ยมันกลับแล้ว
โอเคมา
คือหนูว่าจะให้พี่เขาเก็บไงเออ
อ๋อเรามีพี่สตาฟอยู่ตรงโน้น
ใช่
โอเค
เราหวังด
โอเค
ี
นิวงั้นเดี๋ยวผมฝากมาเก็บไว้นะแถวนี้
เออ
โอเคครับอ่านี่ครับ
เดี๋ยวพี่ปื้ม อ่ะเขี่ยขึ้นมา
ขึ้นมา
เดี๋ยวเลย เดี๋ยว ได้แล้วเหรอ
โอ้ ได้แล้วครับ
อ่ะได้แล้วได้ขยะแล้วค่ะ
ฮะเนี่ยครับ เห็นไหมแค่นี้เองครับ
สองขวด
คนละไม้คนละมือเนี่ยตั้งแต่เราปั่นมาเนี่ย <laughs> ปั่นละเปลี่ยนจากขับไป
เราปั่นอีกแล้ว อันนี้เราบี
<laughs> ตั้งแต่เราพายมานี่นะฮะเราเพิ่งเจอขยะสองชิ้น
เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะ ใช่ถือว่าน้อย
คำถามก็คือว่าผมมากันสองคนเราช่วยกันคนละชิ้น
อืม
นักท่องเที่ยวที่จะมาที่นี่อีกร้อยคนน่ะจะไม่เห็นขยะที่บาดตาบาดใจละ
โอ้โห
หรือถ้าคุณมาอีกเนี่ยคุณก็เก็บไปคนละชิ้นคือแบบว่ามีบางคนบอกครับแบบสมมุติว่าไปเที่ยวหาดพัทยาเงี้ยโอ้ยขยะเต็มเลยมีเป็นร้อยชิ้นเลย
อ่ะฮะ ยังไง อ๋อ ใช่
ฉันมาคนเดียวบูมันไม่ไหว
อืม คนละชิ้น
คนละชิ้นเอาง่ายๆแล้วเห็นอะไรบาดใจคนละชิ้นแค่นั้นเองครับก้นบุหรี่ถังพลาสติกเนี่ยคนละชิ้นแค่นั้นเองแล้วร้อยคนร้อยชิ้นแป๊บเดียวสถานที่ท่องเที่ยวนั้นก็จะสะอาดและสวยงามครับช่วยกันครับนิดหน่อยเป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับ
อืม อือ อืม ใช่ เดี๋ยวนะเข้าป่าไปแล้ว
มัน ผมบอกคุณแล้วไงครับเห็นไหมล่ะครับผม
ระหว่างที่ขยะคนละชิ้นหนูก็พาเข้าป่าไปเรียบร้อย
<laughs> ดีครับผมไป
ผมน้ำมันไปต่อเหรอ
อันนี้ครับผมอันนี้นะครับหยกครับเป็นท่อสไลเดอร์ครับหยกสามารถเอารูล่อลงไปนะแล้วก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งได้ครับ
เป็นไรคะ สไลเดอร์ เอาเอารูรอด
อ่าไม่
<laughs> ยังไง
<laughs> เอาหัวลอดรูลงไปครับผม
หนูก็เอ๊ะจะหนูจะเอารูจากไหนไปรอดวะพี่
หยกอยากลองไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอครับผมโอเคครับอ่า
ต้องให้พี่ปื้มทำเป็นตัวอย่าง
ไม่เป็นไรครับผมผมไม่ชอบสไลเดอร์ครับ
อ๋อ
โอเคอ่าก็นี่นะครับผมนี่ก็คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะที่ถ้าคุณมาหน้ามรสุมอดไปทะเลคุณก็มาได้นะครับผมที่เขาหัวแตกนะครับผมมาพายเรือกันสนุกสนุกชมบรรยากาศสวยงามตามภาพที่เห็นนี่นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
choice ตัวเลือกหนึ่งนะครับผมโอเค
อืมโอเค
ครับโยกเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนกันเราก็จะพายกันไปเลยครับ
ไปเออ
ขึ้นไม่ใช่สิครับ
เอาไม่เหรอ
จะพายไปยังไง โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปไหนไปดูกัน
ไปค่ะ
ไป ฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึด
คือแบบว่า พี่กรี๊ดอ่ะ คือคือเตี้ยมากจริงๆอ่ะ
เตี้ยจริงๆเตี้ยจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมวกหมวก
โอ้ยน่ากลัว โอ้ย โอ้โห โทรศัพท์ อืม
โอ้โห
อืม
โอ้โห ยังโหด
คือถึงกับกรี๊ดทั้งทาง
ยังโหดยังโหด
คือมัน ต้องขอบคุณพี่พายมากค่ะที่เอาเท้าหนูหลบมุมไม่งั้นอาจจะโดนหินก็ได้
โอ้โห ตากล้องลองถ่ายมือตัวเองหน่อยครับผมเล่นๆครับ <laughs> ตากล้องมือแหกนะครับผมเนื่องจากไม่คิดว่ามันจะเตี้ยขนาดนี้นะครับผม นิ้วเท้านิ้วเท้าผมก็แหกไปนิดนึงนะฮะเมื่อกี้